สวัสดีค่ะ กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรติดจนเมื่อเช้า ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเพียงตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานแล้วก็โทรกลับมา เอาแล้วว่าเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะคะ แฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณใจนอก นอกนอกนอกแดกหนักสัตว์ตอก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 รีบมารับผม ถอยไปเคลียร์กัน เล่นกินไม่ธรรมดา ไม่ผสมโซดาแต่จะเป็นอัตราจุดจบของโซดาขอพับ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 ไหลเวลาขอพับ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  กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรติดจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานแล้วก็โทรกลับมา เอาแล้วว่าเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะคะ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณใจนอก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 แดกหนักสัตว์ตอก ตอกตอกตอกรีบมารับผ ถอยไปเคลียร์กันแฟนมึงคอพับ พับพับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงใจนอก นอกนอกนอกแดกหนักสัตว์ตอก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 รีบมารับผม ถอยไปเคลียร์กัน งานกำลังตี